ข่าวต่อไปนะคุณผู้ชมอ่านแล้วก็สะเทือนใจโดยเฉพาะหัวใจของคนเป็นแม่นะเด็กผู้หญิงอายุแค่เก้าเดือนค่ะแต่ว่าถูกพ่อเลี้ยงคาดว่านะน่าจะถูกคนที่เป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยแหละทำร้ายร่างกายจนโอ้โหได้รับบาดเจ็บและมีร่องรอยของการถูกกระทำด้วยนะคะกระทำจนถึงขั้นเสียชีวิตเพราะว่าตอนที่พาไปพบคุณหมอเนี่ยน้องได้รับบาดเจ็บหลายที่และที่สำคัญเด็กอายุแค่เก้าเดือนแต่เยื่อพรหมจรรย์ขาดไปแล้ว
อ้าว
เนี่ยต้องมีการแจ้งความแล้วก็มีการให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะคะ เหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อ ยี่สิบหก มีนาคมเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าญาติญาติเนี่ยได้นำน้องมินนี่ที่อายุเพียงแค่เก้าเดือนมารักษาตัวที่โรงพยาบาลปากช่องนานาเพราะว่าน้องเนี่ยมีอาการคือสำลักอาหารร้องกลั้นจนถึงขั้นหมดสติไปก็เลยต้องพามาอยู่ที่โรงพยาบาลพามารักษาซึ่งขณะที่เกิดอาการเนี่ยอยู่กับพ่อเลี้ยงทีนี้พอหมอตรวจผลตรวจเนี่ยปรากฏว่าผิดปกติหลายจุดเพราะว่าเด็กสมองบวมมีเลือดออกด้วยกระดูกซี่โครงเนี่ยหักสองซี่ที่ใบหน้าแล้วก็ตามร่างกายมีจ้ำเลือดหลายจุดมีร่องรอยของการถูกฟันกัดที่ลำตัวนะคะแล้วก็ที่สำคัญเยื่อพรหมจรรย์ขาดด้วยน้องย้ำนะว่าน้องยังไม่ถึงหนึ่งขวบเลยนะคะแค่เก้าเดือนเท่านั้นก็เลยคาดว่าน้องถูกทารุณกรรมมาแน่ๆต้องมีการส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาอย่างเร่งด่วนแล้วก็น้องเนี่ยอยู่ในภาวะสมองตายเลยนะคะจนที่สุดแล้วเมื่อวันที่สี่มิถุนายนหลังจากที่พยายามประคับประคองแล้วก็รักษามา สุดท้ายน้องเสียชีวิต ปู่ของน้องเนี่ยบอกว่าตลอดระยะเวลาสามเดือนที่รักษามาน้องต้องใช้เครื่องช่วยหายใจจนแพทย์เนี่ยบอกว่าตอนนี้ หมดทางรักษาแล้วนะคะคุณปู่ให้ย้ายน้องกลับมาดูแลที่โรงพยาบาลในพื้นที่จนที่สุดแล้วน้องก็เสียชีวิตค่ะครอบครัวก็เชื่อเลยนะคะว่าคนที่ทำร้ายน้องเนี่ยต้องเป็นพ่อเลี้ยงแน่ๆก็คือนายจิรพัฒน์หรือว่าแบงค์อายุสามสิบสองปีเพราะว่าเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าเวลาที่ลูกเนี่ยอยู่กับพ่อเลี้ยงมักจะได้ยินเสียงร้องไห้ที่ผิดปกติอยู่บ่อยๆนะคะแล้วแม่ของน้องเนี่ยอายุยี่สิบสามปีเนี่ยน่าจะมีส่วนรู้เห็นกับการกระทำรุนแรงครั้งนี้ด้วยหรือเปล่าเป็นการตั้งข้อสังเกตอยากจะให้ตำรวจเนี่ยเร่งดำเนินคดีดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมอย่างถึงที่สุดค่ะ
มันต้องรู้แหละ เพราะว่ามันเป็นไปได้เพราะว่ามันจะอยู่กันแค่สามคนแม่ลูกเอง เพราะว่าในบ้านน่ะนะมันจะไม่มีใครเข้าไปได้เลย เพราะว่าไอ้ตัวพ่อเลี้ยงมันเนี่ยพอพอพอแม่มันออกไปทำงานเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะล็อกบ้านล็อกหน้าต่างล็อกประตูหมดมันจะอยู่แค่กับลูกสองคนมัน
ล่าสุดทางพ่อเลี้ยงก็ถูกควบคุมตัวแล้วนะคะอยู่ระหว่างรอผลการชันสูตรจากนิติเวชเพื่อที่จะดำเนินคดีส่วนแม่ของเด็กนะคะหลังจากที่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็หนีไปค่ะแต่ที่สุดถูกจับกุมตัวได้แล้วที่จังหวัดปัตตานีตอนนี้ก็อยู่ระหว่างสอบสวนเช่นเดียวกันนะคะญาติก็ได้รับศพของน้องมินนี่ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบ้านนาตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่องก็จะมีการสวดอภิธรรมหนึ่งวันแล้วก็ฌาปนกิจกันในวันนี้ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ